สวัสดีค่ะ สองชั่วโมงผ่านไป สีดเพี้ย มาเบิ่งกัน ว่ามันจะเป็นจังได ตายแล้วจ้า ตายแล้วค่ะ หูออกคาบๆเลยพุ่นน่ะ ใส่กลางแดดเที่ยงๆเลยบ่ายสองบ่ายหนึ่ง ตายเบิดแล้ว หูคาบๆลงเบิดแล้ว เห็นปะ นี่ ตายปะ ตายเบิดเลยเด้ค่ะ น้ำส้มควันไม้กับอันนั้นแชมพูหมาเด้นี่ นี่ละสองใบนี่ละลายนะเห็นปะ นี่ละใบนี่ละลายๆ ทำลายเซลล์เซลล์ร่างกายเซลล์ประสาทเขาเบิดเลยเด้ ตายเบิดแล้วล่ะ นี่คูออกเบิดละ เดี๋ยวมาเลี้ยงเอาสไลด์มาซ้ำอีก เด้ ตายเบิดแล้วล่ะ รุดเบิดละ เด้เกลี้ยงเลยเด้ ฉันบ่ตายนะเคาะอังซีบ่ออกเด้อเกาะแน่นคือหยังนี่ เห็นไหม ใบนี่ละลายกว่าหมู่ เดี๋ยวมือแรงเอาสไลด์มาสีดล่างอีก ใส่น้ำส้มขวดใหม่ตัวนี้ แชมพูหมักผมยาสระผมนี่ได้เบิดเด้อค่ะ คิ้วมันก็บ่อยู่ตายเบิดนั่นแหละผสมซันไลท์ใส่เกาะใบมันพร้อม มันจะได้เกาะร่างกายมันพร้อม เคยสีดต้นละมุดแล้วค่ะซันไลท์นะกับมันสมควรใหม่ ตายเบิดเพี้ยแป้งนะอยู่อยู่หมากละมุดหั่นนะ บ่ธรรมดาเด้อ อันนี้เรื่องจริงค่ะ ประสบการณ์จริงผ่านมาแล้วเฮ็ดแล้ว ตะกี้ละมุดมีแต่เพี้ยขาวเต็มมาสิกินได้ โอ้ยเถี่ยวบางยาได้ไปบ่ม บ่มเป็นกระติกกระติกใส่น้ำกินนะคะ นี่นี่ มื้อแลงสีดซ้ำอีกมื้อแลงอ่ะ มื้อแลงนี่เปิดใบขึ้น มื้อแลงเปิดใบขึ้นสีดซ้ำอีกแล้วนี่มื้อแลงนี่ สไลด์ผสมพร้อม ได้มั่นใจ เพราะว่าเพี้ยเต็มอยู่อันนั้นละมุดก็เอาสไลด์ใส่ เขาว่าอันน้ำส้มควันไม้นี่เอาไป เขาซื้อสำเร็จมาดีๆอันขวดเป็นขวดอันบริษัทอันนั้นหั่น เขาว่าผสมมันน้ำยาเกาะสารจับใบมาแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเขายังบ่มั่นใจเขาต้องสไลด์ใส่อีก หยดหนึ่งสองหยดใส่บ็อกซี่สองลิตรนั่นแหละ สีดเลย ถือแดดอ่อนอุ้ยสวยดีแท้วันนี้ปะ แบ็คลันเนอร์ยังบ่ไปขึ้นจ้ะมันขึ้นอันนี้ก่อนขึ้นแบ็คเมจิก่อน ตายแล้วล่ะรุดละลายละ เดี๋ยวมาแรงซ้ำอีกมาแรง เอ้ยมาเปิดเบิ่งเขาหูจักว่าพี่อะไรมึงมันกินต้นนี่นะนี่ นี่จะได้ตัดใบออกนี่ดีแล้ว ดีเบิดแล้วอันนี้ ดีเบิดแล้ว ตายเบิดแล้วล่ะ เพราะห้ามือไปซูนแล้วมันหลุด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 เด้ สีดไปแล้ว จบแค่นี้ก็น่าค่ะเนาะ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ